สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าแฮร์รี่พอตเตอร์ต่อจากตอนที่แล้วนะครับคือตอนเลือดสีโคลนและเสียงกระซิบนะครับ ที่ว่าหลังจากที่เขาสู้กับพิกซี่เรียบร้อยแล้วนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์รอนเฮอร์ไมโอนี่จัดการกับพิกซี่เรียบร้อยที่กิลเดอรอยล็อกฮาร์ตปล่อยมานะครับทีนี้เขาก็เดินมาต่อนะครับที่ว่าเขาอยู่โรงเรียนฮอกวอตส์แล้วเดินมาแฮร์รี่พอตเตอร์รอนเฮอร์ไมโอนี่3คนเดินมานะครับเจอกับ Seeker คนใหม่คือเดโกมัลฟอยนะครับที่เดโกมัลฟอยเป็น Seeker ได้เมื่อปีที่แล้วนะครับ เขายังไม่ได้เป็น Seeker มัลฟอยก็ยังไม่เก่งเท่าแฮร์รี่แต่มัลฟอยขี่ไม้กวาดได้แต่ยังเก่งไม่เท่าแฮร์รี่มัลฟอยเลยไม่ได้เป็น Seeker นะครับแต่ปีที่2อ่ะเขาฝึกเป็น Seeker ได้นะครับจนเขาเป็นได้แต่ภาค1ก็ยังไม่ได้เป็นภาค2เขาเพิ่งได้เป็นเก่งนะครับมัลฟอยก็ยังเก่งไม่เท่าแฮร์รี่นะครับแต่มัลฟอยได้เป็น Seeker สลิธีรินนะถ้ามัลฟอยอยู่บ้านกริฟฟินดอร์กับแฮร์รี่พอตเตอร์ได้คงจะเป็นเรื่องดีนะครับเขาเป็นเด็กบ้านกริฟฟินดอร์ดีนะครับแต่เขาไม่มีทางเลือกเพราะว่าพ่อแม่เขาอยู่สลิธีรินนะเขาก็เลยต้องอยู่สลิธีรินไปด้วยอะแล้วทีนี้แฮร์รี่พอตเตอร์พอมาเจอกับเดโกมัลฟอยอะเดโกมัลฟอยก็ว่าเฮอร์ไมโอนี่ว่าเลือดสีโคลนนะแล้วอะรอนก็เลยโกรธมากนะเสกคาถากินทากซะใส่เดโกมัลฟอยแล้วคาถามันเด้งกลับทำไมคาถามันถึงเด้งกลับครับเพราะมัลฟอยอะเขาไม่ได้เสกแล้วอะรอนอย่างนี้คาถาเขาอะ ไม่ใช่เขาเสกคาถาไม่เก่งนะฮะคนดูแรกๆอาจจะบอกอย่างนั้นนะหลายคนอาจจะบอกงั้นแต่จริงๆอะที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเสกแล้วอะไม้กายสิทธิ์ของรอนมันหักมันเลยเด้งไปแล้วเด้งกลับคืนมาไงอะที่ปีที่แล้วก็แข่งกับคนไม่เก่งนะฮะ Seeker คนนึงแต่ไม่เก่งเท่าไหร่ในสลิธีรินนะฮะ แต่ก็เก่งระดับหนึ่งอะอีกปีหนึ่งอะเขาต้องแข่งกับมัลฟอยเลยนะคะที่ก็ฝึกจนเก่งเลยนะคะศัตรูที่ยากขึ้นนะคะในปี2อะแล้วอะแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เจอมัลฟอยแล้วทีนี้ต่อที่รอนอ้วกทากแล้วอะคอลินถ่ายรูปรอนอ้วกทากแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ดุคอลินว่าอย่าถ่ายรูปค่ะคนอื่นอ้วกทากอยู่แล้วทีนี้แฮร์รี่พอตเตอร์รอนเฮอร์ไมโอนี่ก็ไปอยู่ที่บ้านแฮกริดนะฮะแฮกริดก็เลยฮะพูดว่ารอนก็บอกว่าเขาอยากจะเอาคืนมัลฟอยให้ได้แต่แฮกริดบอกดีเหมือนกันที่คาถามันเด้งกลับไม่งั้นถ้าเกิดไปโดนมัลฟอยมัลฟอยเป็นอะไรขึ้นมาพ่อมัลฟอยมาเอาเรื่องแล้วรอนอาจจะซวยได้ที่โดนเอาเรื่องนะโชคดีแล้วครับแต่รอนก็ยังไม่พอใจต้องแก้แค้นให้ได้เฮอร์ไมโอนี่เขาบอกพอใจแล้วเพราะว่าเขาอยู่กับแฮกริดเนี่ยแฮกริดก็บอกว่าเฮอร์ไมโอนี่รู้เวทมนต์มากกว่ามัลฟอยอีกทั้งเรื่องการแก้น้ำยาอะไรอย่างนี้ที่เขาช่วยในภาคหนึ่งได้นะครับของศาสตราจารย์สเนปไหมเหรอ แล้วอะเฮอร์ไมโอนี่ก็ยังเสกพิกซี่ให้แข็งได้นะครับมัลฟอยทำไม่ได้เลยอะแล้วทีนี้อะเฮอร์ไมโอนี่รู้ไม่หมดมากกว่ามัลฟอยเขาก็ดีใจแล้วอะแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ก็ดีใจแล้วรอนก็เหมือนได้มีคนได้เอาคืนนิดหน่อยเพราะว่ามัลฟอยรู้ไม่เท่าอะคนนินทาเฮอร์ไมโอนี่เขาพอใจแล้วกับ แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่เขาอดใจไม่ทำได้แต่รอนยังไม่ได้อะ ทีนี้พอเขาได้แค่นั้นเขาก็ดีใจมีความสุขแล้วที่เขาอยู่ได้นะคะมัลฟอยก็ยังไม่ได้ดีอะไรอะเขาก็ยังอยู่แบบนั้นก็ยังชอบแกล้งคนอื่นไปอะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็เป็นงานเลี้ยงวันตายต่อนะครับที่เขาอยู่ด้วยกันที่มันมีงานวันฮาโลวีนมีผีหลายๆตัวโอ้ยจัดงานสวยงามมากเลยครับในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับผมว่าหลายๆท่านนะครับที่เคยได้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ภาค2นะครับเจองานเลี้ยงวันตายของสนุกมากเลยนะครับปีที่2วันฮาโลวีนนะครับภาค1กับภาค2นะสนุกมากเลยครับแฮร์รี่พอตเตอร์ดูกี่รอบก็ไม่เบื่อนะครับมันเป็นนิยายคลาสสิกนะครับที่ J.K. Rowling แต่งสนุกมากเลยครับแล้วคราวนี้นะคะ เขาก็เลยมาต่อนะคะเดินต่อนะครับบอกฉันได้กลิ่นเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันมีเรื่องราวต่อนะครับที่ว่างานเลี้ยงวันตายอยู่อย่างนี้ต่อห้องแห่งความลับเปิดออกแล้วเหล่าศัตรูของทายาทจงระวังไปว่ามันกำลังจะเปิดออกแล้วนะครับและคราวนี้ตัวร้ายที่มันอยู่ในนั้นก็คืองูบาซิลิสนะที่ลอร์ดโวลเดอมอร์ก็คืองูบาซิลิสนะครับมันเป็นอันตรายระดับ 5x นะครับมันเกิดขึ้นจากเฮอร์โปผู้ชั่วร้ายนะครับเป็นคนฟักออกมาจากไข่คางคกนะครับพอฟักออกมาจากไข่คางคกแล้วอ่ะมันเกิดมามันอยู่ในห้องบาซิลิสเป็นพันปีนะครับ นิ้ววิจัยเลยว่ามันอันตรายระดับ 5x นะครับแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องเจอ แล้วคราวนี้อ่ะถ้าใครสบตามันตรงๆอ่ะเพราะมันตัวตามจะเป็นตาสีเหลืองโปนคู่ใหญ่นะใครสบตามันตรงๆจะถึงแก่ความตายทันทีเลยนะคะแล้วทีนี้ก็มีคนแรกที่สบตาคือคุณนายนอริสนะคะสบตากับไอ้บาซิลิสนะคะแต่ไม่ได้สบตามันตรงๆนะสบตามันผ่านผีหรือผ่านอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยตัวแข็งเป็นหินเลยแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์เดินมาดูอ่ะอากัตฟิลนึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นคนทำอากัตฟิลบอกแกฆ่าแมวของฉันแกต้องตายแล้วทีนี้ดัมเบิลดอร์ก็มาบอกว่าเด็กนักเรียนแค่ปี2ความสามารถมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะมันต้องเป็นศาสตร์มืดขั้นสูงมากมันถึงจะทำได้อะส่วนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็พอเห็นงูบาซิลิสนะฮะพอเห็นไม่เห็นงูบาซิลิสแต่เห็นว่าคุณนายนอริสแข่งแล้วทีนี้ต่อเขาก็อย่างนั้นต่อที่ว่าศาสตราจารย์สเปราต์จะต้องปลุกเมนเดรกโตขึ้นมาจะช่วยให้ทุกคนได้ยินเสียงตายคนได้ยินจากความตายฟื้นมาเลยนะคะที่ศาสตราจารย์สเปราต์นะครับเป็นครูที่เก่งเรื่องสมุนไพรศาสตร์มากเลยนะคะที่อยู่ปี2นะคะที่เขาอยู่ปี2ที่เขาอยู่ในปี1นะคะที่เขาเป็นศาสตราจารย์ที่ช่วยป้องกันคาถาป้องกัน7ด่านป้องกันศิลาอาถรรพ์นะคะที่ป้องกันไอ้ด่านศิลาอาถรรพ์นะคะที่ก็เป็น ต้นไม้นั้นที่เฮอร์ไมโอนี่เป็นคนแก้ได้รู้คาถาแก้ได้นะคะ เฮอร์ไมโอนี่ก็ยังรู้เวทมนต์มากกว่ามัลฟอยที่เขารู้คาถานี้แก้ได้แล้วก็รู้เรื่องการใช้น้ำยาอีกด้วยครับแล้วก็รู้เรื่องการแล้วก็ยังรู้เรื่องการเสกพิกซี่ที่อย่างนี้ด้วยเฮอร์ไมโอนี่เป็นคนเก่งมากเลยนะครับแม่มดที่ฉลาดนะแล้วคราวนี้รอนแฮร์รี่ก็เริ่มเจออย่างนี้แล้วว่าต้นแมนเดรกจะโตขึ้นได้ศาสตราจารย์สเปราถือเป็นอาจารย์ที่เก่งนะครับที่ช่วยได้หมดเลยนะครับช่วยเกี่ยวกับต้นแมนเดรกได้นะครับปลูกให้ใหญ่ถ้ามันโตเต็มที่แล้วนะครับจะได้ศาสตราจารย์สเปราซึ่งตอนนี้ก็กำลังเพาะแมนเดรกอยู่นะครับส่วนแฮร์รี่ก็ อยู่ต่อนะครับแล้วคนนี้ต่อที่ว่าต้องเจอกับสัตว์ 5X เลยอย่างงูบาซิลิสนะฮะอาจจะต้องมีนกฟีนิกซ์มาช่วยตอนหลังนะครับที่แฮร์รี่พอตเตอร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามต่อนะครับแล้วทีนี้ตัวหนังสือบนกำแพงนะครับหลังจากนั้นเขาก็ต้องอยู่แบบนั้นไปแต่ยังไม่รู้ว่าลอร์ดโวลเดอมอร์เป็นคนทำนะฮะเพราะว่าห้องแห่งความลับเปิดออกเป็นเหตุผลที่ด็อบบี้ไม่อยากให้แฮร์รี่พอตเตอร์มาโรงเรียนนะฮะ ห้องแห่งความลับพอเปิดออกนะฮะพอห้องแห่งความลับเปิดออกแล้วอะที่ว่าทอมริดเดิลนะเป็นคนเปิดห้องแห่งความลับนะฮะทำไมหน้าตาเขาไม่เหมือนโวลเดอมอร์เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ความทรงจำของเขาอะฮะเขาอายุไม่เกิน16ปีเองอะ เขาฝังความทรงจำไว้ที่นี่อะฮะในหนังสือบันทึกนะครับที่ฆ่าเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญเป็นยังไงนะคะแฮร์รี่พอตเตอร์ก็อยู่ต่อนะคะที่ห้องแห่งความลับยังไม่เปิดเผยว่าลอร์ดโวลเดอมอร์เป็นคนทำนะคะทั้ง3แฮร์รี่พอตเตอร์รอนเฮอร์ไมโอนี่ทั้ง3ก็ยังไม่รู้แต่ก็ยังต้องอยู่ไปแบบนั้นนะคะลอร์ดโวลเดอมอร์อย่างนั้นแต่ว่าไม่มีความสุขหรอกครับที่จะทำร้ายคนอื่นนะตัวเองเป็นทุกข์เองนะ สุดท้ายนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์พออยู่ต่อแล้วอ่ะก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับแล้วถือว่าตอนนี้จบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่า EP หน้าต่อนะครับถึงตอนที่แฮร์รี่พอตเตอร์แข่งควิดดิชนะคะว่าควิดดิชเป็นยังไงที่แฮร์รี่พอตเตอร์เล่นนะครับปี2เป็นยังไงนะครับมีเรื่องราวอะไรมากกว่า EP 1นะครับแล้วก็จะมีวิธีการต่อสู้กับ งูบาซิลิสยังไงนะครับที่ว่างูบาซิลิสระดับ 5x ที่นิวท์สคาแมนเดอร์เป็นคนวิจัยมาหมดแล้วนะครับพอนิวท์สคาแมนเดอร์วิจัยแล้วอ่ะแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เรียนต่อนะครับแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นคนเรียนต่อด้วยนะครับวิจัยส่วนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เรียนต่อนี้ต่อไม่หมดเลยนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ Fantastic Beasts มันนะครับงูบาซิลิสระดับ 5x เลยนะครับกับมันติคอร์ก็ระดับ 5x เหมือนกันนะครับอยากจะรู้ว่าจะสู้ยังไงนะครับเขาจะต้องแข่งควิดดิชยังไงต่อนะครับแล้วก็สู้กับงูแล้วก็สู้กับงูบาซิลิสยังไงแฮร์รี่พอตเตอร์จะสู้ยังไงนะครับกับสัตว์วิเศษเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องควิดดิชให้ฟังนะครับกับเรื่องสัตว์วิเศษนะครับที่แฮร์รี่พอตเตอร์เจอฮะที่เป็นยังไงนะครับระดับ 5x นะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมา spoil ต่อนะครับตอนนี้ขอพอก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขต่อนะครับแล้วจะได้รู้จักกิจกรรมที่อยู่ในโรงเรียนฮอกวอตส์ต่อนะครับขอบคุณครับขอให้มีความสุขกับการดูรายการนี้และได้ความรู้เยอะๆเลยด้วยนะครับ